จากความเคลื่อนไหวทางการเมืองล่าสุดภายในพรรคเพื่อไทยเมื่อ3รัฐมนตรีของพรรคซึ่งเป็นสสบัญชีรายชื่อได้ยื่นลาออกจากการเป็นสสตั้งแต่สมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีคมนาคมและประเสริฐจันทรรวงทองรัฐมนตรีดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมส่วนการลาออกครั้งนี้ก็ได้เปิดทางให้ผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อลำดับที่ 32 ถึง 34 ได้เลื่อนขึ้นมาเป็นสส 3 คนประกอบด้วยละอองติยะไพรัตน์น้องสาวยงยุทธติยะไพรัตน์อดีตประธานสภาณณัฐหงชูเวชที่ปรึกษารัฐมนตรีการท่องเที่ยวและกีฬาและชนินทร์รุ่งธนเกียรติรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองสำหรับการขยับสับเปลี่ยนในพรรคเพื่อไทยครั้งนี้ไม่มีอะไรที่ซับซ้อนทางการเมืองเพราะเมื่อย้อนไปดูสมัยรัฐบาลไทยรักไทยก็เป็นทักษิณชินวัตรนายกรัฐมนตรีขณะนั้นได้ใช้สูตรแบ่งแยกฝ่ายบริหารกับฝ่ายนิติบัญญัติมาตั้งแต่ช่วงการจัดทำบัญชีรายชื่อสสทำให้หลายฝ่ายต่างวิเคราะห์กันว่านักการเมืองคนใดมีรายชื่ออยู่ในลำดับท้ายๆก็มีโอกาสจะเป็นบัญชีของผู้ที่จะเป็นรัฐมนตรีหรือข้าราชการการเมืองและหากมีรัฐมนตรีของพรรคคนใดลาออกจากสสปาร์ตี้ลิสต์ก็จะเป็นโอกาสให้ชื่อในลำดับถัดไปเลื่อนขึ้นมาเป็นสสแทนโดยในครั้งนี้ทั้งสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีและประเสริฐจันทรรวงทองรัฐมนตรีดิจิทัลก็ได้ประสานเสียงให้เหตุผลว่าเพื่อที่จะได้ทำงานในตำแหน่งรัฐมนตรีให้ดียิ่งขึ้นและเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่ที่มีความรู้ความสามารถได้มาทำหน้าที่ในสภาผู้แทนราษฎรส่วนสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีคมนาคมก็มีรับทราบแล้วแต่จะกลับมาจากการเดินทางไปต่างประเทศภายหลังวันที่ 10 มกราคมนี้จากความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นหลายฝ่ายก็มองว่าเหตุใด3รัฐมนตรีลาออกจากสสไม่ได้สะท้อนความไม่พอใจออกมาทั้งที่ต้องเสียเก้าอี้สสไป1ตำแหน่งก็เพราะว่าเป็นความคุ้นเคยกับระบบผู้นำแบบ Supreme Commander ของทักษิณที่มีตั้งแต่สมัยพรรคไทยรักไทยโดยสิ่งที่เกิดขึ้นนี้เองบรรดานักรัฐศาสตร์เคยศึกษาสไตล์ Supreme Commander ของทักษิณในช่วงบริหารประเทศระหว่างปี 2544 จนถึงปี 2548 ซึ่งพบว่าจะมีการปรับคณะรัฐมนตรีเฉลี่ยอยู่ระหว่าง 3-4 เดือนทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นมีการคาดการณ์ว่าการปรับครม.ครั้งต่อไปจะเป็นการแบ่งภาพที่ชัดเจนระหว่างรัฐมนตรีขาจรและรัฐมนตรีขาประจำเพราะที่ผ่านมาในสมัยรัฐบาลไทยรักไทยก็มีรัฐมนตรีขาประจำประมาณ 4 คนที่ดำรงตำแหน่งเดิมโดยไม่ถูกปรับออกส่วนรัฐมนตรีคนอื่นอีก 15 คนจะถูกสลับสับเปลี่ยนตำแหน่งซึ่งพบว่ามีรัฐมนตรีขาจรที่สลับสับเปลี่ยนอีกประมาณ 38 คน ทำให้การลาออกจากสสบัญชีรายชื่อของ3รัฐมนตรีในรัฐบาลเศรษฐาครั้งนี้หลายฝ่ายก็มองว่าจะเป็นโมเดลแบบเดิมสำหรับโควต้ารัฐมนตรีขาประจำเช่นเดียวกับสมัยพรรคไทยรักไทยด้วยหรือไม่อย่างไรก็ตามในเก้าอี้ว่าที่สสบัญชีรายชื่อ3คนของพรรคเพื่อไทยนั้นก็ถือว่าเป็นตัวแทนบ้านใหญ่ที่ต้องได้รับการดูแลจากพรรคโดยชื่อละอองติยภัยรัตน์เคยเป็นสสเชียงรายมาแล้ว4สมัยแต่การเลือกตั้งเมื่อปี 66 ละอองต้องเสียสละให้หลานสาวลงสมัครสสเขตแล้วตัวเองต้องขยับไปลงสมัครสสบัญชีรายชื่อแทนส่วนณัฐหงชูเวชหรือกิ๊กวันพอยต์ลูกชายสาโรจน์หงชูเวชอดีตรองผู้อำนวยการพรรคเพื่อไทยก็ถือว่าเป็นสายตรงบ้านจันทร์สองล่าช่วงเลือกตั้งที่ผ่านมาณัฐถูกวางตัวให้ลงสสกทมเขตลาดพร้าวแต่มีปัญหาเรื่องการสลับเขตทำให้ต้องไปลงสมัครสสบัญชีรายชื่อเช่นกันและหลังจากรัฐบาลเพื่อไทยเศรษฐาได้แต่งตั้งเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีการท่องเที่ยวและกีฬาส่วนชนินทร์รุ่งธนเกียรติรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองก็เป็นมือขวาของภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีพาณิชย์โดยช่วงเลือกตั้งครั้งล่าสุดชนินทร์จะลงสมัครสสสุรินทร์เขต2แต่เกิดปัญหาทับซ้อนกับสสเก่าจึงขยับไปลงสมัครสสบัญชีรายชื่อเช่นกันหลังจากนี้ต้องจับตาไปที่การบริหารภายในพรรคเพื่อไทยจะออกมาอย่างไรที่มีแบบฉบับรวมศูนย์อำนาจซึ่งเป็นสูตรสำเร็จในสมัยรัฐบาลพรรคไทยรักไทยซึ่งจะส่งต่อมาถึงรัฐบาลเศรษฐาทวีสินอย่างแน่นอน